มาที่ โถ่เอ้ย
ก็แทนที่อะ
อ่ะลงมา ขณะนี้ นาง
ขอยืมมือหน่อย
กำลัง เดินลงมาจาก หุบเขา เหลียงซุย แล้ว มาสิเดินลงมาสิ
เหรอ
เออ
ไป
ไป
ไปสิไป
ไปแล้วกำลังจะเดินลงมาจากยอดเขา ยายคนนั้นเขาขึ้นไปจำศีลภาวนา ฝึกวิทยายุทธอยู่ยอดเขาแห่งเหลียงซานอยู่ประมาณสักพันปี
ว่าใคร
เดินลงมาในสภาพนี้เขาแสดงว่า พลังงานในการฝึกฝนวิทยายุทธมาก
ทำไมอ่ะเขาก็ฝึกของเขามาดีแล้วอ่ะ
ขณะนี้ท่านกำลัง จูงยายขึ้นขุนเขา
<laughs> ชั่วมาก
ผ่านดงดอกไม้ อันสวยงาม พระรามเก้า หมดแล้วแค่นั้นแหละ
ไปเดินไป ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้ออ๋อที่รักอย่าจากฉันไป ไอเวรตะไลกลับมาก่อนไอห่านกลับมาก่อนไอห่านไอชั่ว
มือนี่สิพาไปกินกาแฟ แดกยังไงให้โลกมันจำ
อยู่ใส่โซ
พูนพูนพูนสู Let's go
โอเค you walk turn around
เราต้องเดินลงเขาประมาณสัก
แปดร้อยแปดร้อยลี้
สามกิโล เพื่อเดินทางไปเสพสมกับ กาแฟอันโอชะ
ดันด้นมากินกาแฟของมัน
เฮ้ยตัวนี้ก็ร่มดีนะเรื่องร่มนี้เลยวะ
อย่างเรามานอกให้สุด ไหนๆก็ปวดขี้แล้ว งูเข้าสิงกูค่ะหยอกรอบนี้
เราก็พกกันนี้มานะครับ เราจะมากินกาแฟกันนะครับ มันต้องลำบากขนาดนี้เลยหรือวะ ไอ้สอง
พี่อย่ากวงตีนของ รับน้ำไปด้วยพี่
ครับ เขาบอกว่ากินกาแฟมันต้องกินที่แบบว่า จากไหนไม่รู้ เราไม่คุณไม่มีมาตรฐาน จัดไป เอามุมไหน ที่ดิฟแล้วมันหมุนไปทางไหน
มุมนี้ละ
เนี่ย
กูเหนื่อย
เออนี่แล้ววะ
ผัวเมียต้องไปนั่งตรงนั้นแล้ว
ตรงไหนก็ได้ หาที่นั่งกันไปพัก ไม้ติดฟืนมาจูบกันอะไรนะ
<laughs> เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้างกว้างขนาดไหนดูอะ เบื้องล่างเป็นผา
เป็น ลึกลับ ตัวฉัน นี้กาน้ำ ไฟ
ว่าอย่าร้องเถอะทั้งคู่เลย
กับกองไฟกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย มาปีแล้วปีเล่า
หมันไส้ผัวแล้วหนีมานั่งแม่งตรงนี้เลย จ้า ใส่หมวก กูยอมให้ผัวปิวๆดีกว่า
วันนี้ผู้ชายจะมา ชิมกาแฟกัน ไปถ่าย
อันนี้คือที่อันนี้คือที่ดริปกาแฟของเรานะคะทุกคนค่ะสถานที่ขึ้นมาเพื่อ
เฮ้ย
นี่ อะไรง่ายๆเนี่ย
คุณเขาไม่ทำกัน
เราสองคนจะ
เราทำกันมา
ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดนะคะ
สิบเก้าจุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินได้ไหม นะครับ ไปแล้วเราก็หมุนหมุนหมุน ผ่านความระทม จมน้ำตา
ซ้ำมานานเท่าไหร่
เราก็ใส่โหลดเราก็หมุนหมุนหมุน
Two, one, two, three, uh.
พ่อ โอ้โหแม่งแน่นอนเวลาการมาดริปกาแฟ ที่สุดของแจ้แล้ว ป๊าบป๊าบป๊าบป๊า
น้ำก็ร้อนแล้วจะปะโถย
บ เดี๋ยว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 ทำมิวสิกอันเดิม ตาดาตาตาตาดาดาดาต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 าดาตาตาตาดาตาดาตาตาตา ตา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  ดูให้สุดแล้วหยุดที่กูสองคนนะคะ เออ มัน นี่นะครับเราก็ไปเรื่อยๆแล้วก็มาที่น้ำเดือดหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
น้ำเดือดหรือยังทุกคนขาเนี่ยมันและอย่างเงี้ยเวลาตัดคลิปก็ตัดไม่ได้นะตัดก็ตัดลำบาก
วอร์มมือก่อน โอ้ โหอากาศเย็นมาก น้ำจะร้อนพอไหมนี่ก็นะ เพื่ออะไรนะ
ความสุขเล็กๆความสุขน้อยๆ
เราจะมาหาคำว่า perfect กันนะครับว่าเราจะเจอไหมครับ
ความสุขเล็กน้อยที่ได้ชื่นชม กลัวเดี๋ยวหกไม่ได้แดก
<laughs> พูดจาไม่เพราะ
เดี๋ยวไม่ได้เสวย
คุณ พระภรรยาพูดจาไม่เพราะ
พระคอฟฟี่ขอขอโทษขอโทษค่ะพระสวามี
ไอ้สอง
อืม
ไอ้สองว่าไงนะ
ก็ ก็พี่กวงติงผมก่อน พี่อย่ากวงติงผม
ไม่น่ากวางเต็งเพ่
แต่พี่อย่ากวงติงผม
<laughs> ฝีมือกันปาดฟับ
ไม่แน่นอนว่า
ลืมเอา tamper มานะครับ งานนะครับ
ไม่มีอะไรที่เราสองคนจะเอามาครบนะทุกคนค่ะแม้กระทั่งสติพวกเรา
แล้วก็ ใช้มือกดเอานะครับ
ก็
แล้วแต่มันจะออกมานะครับ มันจะออกมาแนวไหนเราจะไม่รู้ครับ
ให้ขอให้ได้แดก ขายความแปลกไว้ก่อนไม่ได้เอาความเนี้ยบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่พวกเราจะไม่เราจะแบบว่าทำให้คุณเห็นว่าอะไรที่ คนแก่เขาไม่ทำกันกูทำได้
ทิ้งน้ำก่อน หนึ่งที่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าสายกาแฟมันจะเป็นยังไง นี้นำเข้านะครับ ก๊อปที่จีนครับ
ก็ไม่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้อยากเสลอรู้
เขาถึงจะรู้ว่า
มีก็คือโอเคละ
เครื่องที่เขาเคยดูอะว่ามันเป็นยังไง มันทำได้เหมือนเครื่องที่เขาทำกันไหม ว้าว ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นนะเนี่ย กลัวมันจะได้เทค
ลุ้นลุ้นกว่าอีกลุ้นว่าจะตกหน้าผาไหมเนี่ย
เอาเลยเอาไหม เอาเลยไหม ว้า
อืมที่กดอะไรก็ไม่ได้มีมานะคะทุกคนค่ะ
แล้ว ลุ้นลุ้นไม่พูดไม่พูดจาสักคำไหม
เก่ง
ขี้เหร่เลย ไม่ได้ใจเลยแน่นไป
หมายถึงหมายถึง หมายถึงคนเหรอคะมันขี้เหร่อยู่แล้ว
<laughs> แค่นี้ต้องให้เมียแดกแล้วเหรอครับ
เฮี้ยจริงๆครับ
ยังไม่ได้สายอย่างที่ว่าเลยอะ
เมียไม่ค่อยเรื่องมากนะคะทุกคนค่ะ
ลีลาเยอะไป
เมียกินได้หมดเลยนะผัวนะ
มาได้ตอนท้าย เอาใหม่ตัดใหม่ อันนี้ให้เมียกินก่อน
ก็เอาให้น้ำมันเยอะๆกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอ
ได้ดิ นมอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ที่หน้าอกเนี่ย
นมไม่น้อยนะ
อืม
ไม่ได้ยังฝัน อืมดูข้างหน้าอ้าว นี่ของเมียได้แล้วนะครับ
Wow. ได้ไหมครับผัว นี่นะคะคุณผัวชงให้นะคะ ไปที่ไหนก็ตามโชคดีจริงๆเลยที่มีคุณสา คอยชงกาแฟให้กับบรรยากาศแม่งแบบโอ้โหอย่างเงี้ย เราต้องไปยืนกินตรงนั้นไหม
ช้อน ช้อนก็ลืมเอามานะครับ ลืมช้อนมานะครับ ตรงนี้เลยครับ
ชมมันนะคะทุกคนค่ะมันทำเพื่อเมียสุดใจนะคะ
ช้อนลืมเอามานะครับ จะข้นไปไหม
ไม่เป็นไรก็ดีละ
ก็เติมน้ำหน่อย
ก็ ด้วยความที่ มีสองคนก็ไม่ต้องกินอะไรมันเข้มมากเราไม่รู้ว่าการกินกาแฟเนี่ยมันดีต่อ เขาเรียกว่า
หวานไป
ควรควรกินอะไรเขาเรียกอะไรนะคุณจ๋า ควรกินกาแฟกับ การมีครรภ์อะไรเงี้ยคนดิ
ลองชิมดิ
เอาอะไรมาคน เอาเพื่อนๆดูดิ
ลืม
<laughs> ที่วัดความร้อน ตกลงให้ชิมนะ
อืม
อร่อยจริง อร่อยจริงทุกคนไม่ใช่ว่าจะแบบเอาใจผัวนะ ไม่ใช่นะ เอออร่อยจริง เพราะว่าเป็นคนกินกาแฟใส่นมไง อันดับต่อไปของสาละเลวแล้วค่ะ สามี
เร็วเขาจะกิน
perfect shot
กับผู้ชาย
อ่ารู้สึกดีมากครับ การมากินแบบที่แบบเนี้ยเหวๆอย่างเงี้ย จริงๆนะคุณที่นี่ก็โอเคมากเลยเนาะ ดีมากอ่ะ ดีประทับใจเลยแหละต้องใช้คำว่าประทับใจเลยในหลายๆอย่าง
นี่เรามา ชงกาแฟกันที่ ยอดเขา
ไม่ต้องพูดแล้วเขารู้แล้วปะ
ภูทับเบิกอะไร
อืม
นึกว่าเขายังไม่รู้เอ้าเส้น
หมอย
ชะมอยติดฟันใครมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย <laughs> มันจะอร่อยเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม มีความตั้งใจมากกว่าที่ฉันจะได้กินกาแฟสักแก้วหนึ่ง อันนี้เป็นผลงานการแถมกาแฟของ สามีของภรรยา สุดที่รัก
รักมากที่สุด
เราก็แถมไป
ในชีวิตเลยด้วย
แล้วเราก็มาดูกันว่า สายกาแฟของพวกเราจะเป็นยังไงในวันนี้ เราจะได้อะจุบจุ่มกาแฟกันไหม แต่บะจบะโจ อะจบะตา
หวยเอ้ย
นี่ เปิดร้านกาแฟนี่ เอาจะมาหอปะหอเย้
มาไหมอ่ะลุ้น
มาที่กินกาแฟเนี่ยมันคือเสน่ห์ของการชงกาแฟนะครับ มาดูกันว่าสายกาแฟของพวกเรามันจะเป็นยังไงกัน มันจะกินได้หรือมันกินไม่ได้หรือมันต้องเททิ้ง แล้วมันก็มาแล้ว งดงามตามท้องเรื่อง โอ้โห หยดย้อยมันมันหอยมันตะเฮยปะตะเฮย เอาปะตะฮาปะตะฮา ปะตะปะตะเฮย อืมแบบนี้แหละที่ฉันต้องการ ฉันรอช็อตนี้มันนานแสนนาน
คนสอนสู้คนสู้นักเรียนไม่ได้แล้วเว้ย
รอมานาน แสนนานเท่าไหร่
ล้ม
แต่สุดท้าย ลมก็พัดมา อาบโช ส้นเรียนจบ เอาสักเพลง
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อ
ไม่ตื้อละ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 กินแล้วจะกินแล้วจะกินละกูจะกินแล้วกูจะเกิดกูจะเกิดกูจะกิน หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวหิวแฟ หิวแฟโอ้โห
เป็นไงคุณเมียเก่งไหม
เก่งมากครับคุณเมียครับ เมียชงกาแฟผมกินได้วันนี้ก็ต้องไม่ต้องซื้อกาแฟกินแล้วครับประหยัดกาแฟไปหนึ่งมื้อครับ
คุณผัวเป็นคนสอน
นั่ง
คุณผัวเป็นคนสอน
กินกาแฟไปแล้วก็
คุณผัวเป็นคนสอนในการดริฟกาแฟนะคะทำกาแฟนะคะ ทุกคนค่ะ แต่สุดท้ายเมียเก่งกว่าอีกอะค่ะ
ครีมครีมครีม ครีมมากครีมมาก เหลืองไอ้หอยเออมันขี้เลยกินเหมือนขี้เลย อ่า อืม เป็นกาแฟมื้อพิเศษ สำหรับจอร์จมากเลยซอร่า
Not a single day goes by. You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing.
คุณคะ
ขา
คุณจะให้ลูกชื่ออะไรนะ
มาริโอ มาริโอจูเนียร์
กูหันกลับไปกลับมากูมองบอลเล็ก
กูอยากจะโดดเหวให้มันตายไปเลย
กูอยากจะถีบหน้าให้ดั้งมันแบบว่า ที่อยากถีบไม่ใช่เพราะให้มันแบนนะมันผมมันบวมขึ้น
มาริโอจูเนียร์
อ่ะ
Haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Just the other day I seen you. We caught up for a little while. You told me you were doing just fine, man. It was good to see you smile. Memories running through my head. Feelings coming back, oh yeah. Yeah, and it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied. I try to put it all aside. I try and try and try and try. Still, it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me, oh baby. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind And it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Girl, I know that I let love slip away, and I'm going insane. All because I want you back. I need you back. This is the biggest regret I'll ever have to face. Oh.
ตอนนี้นะคะเราก็น่าจะเดินทางออกไปหาจุดหมายใหม่ในเพชรบูรณ์กันต่อนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันนะคะทุกคนค่ะ ผู้บ่าวดาวเทียมนะคะ
เตรียมก็เสื้อคงจะต้องมัดแล้วแหละ งั้นก็ไม่มีที่วาง
ใช่ เพราะว่ากล่องของเรามันเล็ก
หนา
เสื้อมันหนาด้วย เสื้อเสื้อไม่ต้องเสื้อเอเดใส่ก็ได้ค่ะ มันมันยัง
ก็ดีใส่มันจะได้ไม่ร้อน
มัน มันร้อนแต่ว่าทนทนเพื่อ ไม่อยากให้รถมันดูแบบรุงรังเดี๋ยวรถไม่สวย
โอ้สวยหมดเลย
อืม คุณก็สนุกเกินไปนี่บ้าเปล่าก็มีเออไม่เอาแล้วไป
ดูกล้องดูขากล้อง
กระเป๋าแม่งโคตรเบียดเลย ไม่เข้าใจว่าตอนมาทำไมมันไม่เบียดอะ เหมือนทุกอย่างมันลงไปห้อยข้างล่างอะ ไป จับเอา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาทางนี้วะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องมาทางนี้ทางเดียวแหละ
อ๋อเหรอ เอาอีโม่งลงแป๊บ กลับแล้วครับสวนสวรรค์ วันหน้ามาใหม่